สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตานะคะในครึ่งปีหลังของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น การดูดวงในครึ่งปีหลังของปี 2566 ของชาวราศีเมถุน ก็จะขอเน้นนะคะ เฉพาะดาวดวงใหญ่ๆที่จะมีการเคลื่อนย้ายนั่นก็คือดาวพระราหู ส่วนการเคลื่อนย้ายดาวดวงเล็กๆนะคะ ก็จะทำคลิปเป็นรายเดือนไว้ให้ฟังกันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ดวงชะตาในครึ่งปีหลังนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมถุนนี้ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ตั้งแต่ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนมรณะ ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพสุภานะคะ มาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพสุภะแล้วก็เป็นบ้านของดาวคู่มิตรใหญ่ด้วย ก็จะส่งผลนะคะให้เจ้าชะตา มีลาภผลนะคะ จะมีโชคดีเข้าหาอยู่ตลอด แต่ว่าดาวเสาร์นะคะเป็นดาวที่เดินช้า โชคลาภความสำเร็จนะคะ กว่าจะได้มาก็ต้องใช้ความอดทน ใช้เวลาที่รอคอยกันหน่อยนะคะ และในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ไปจนถึงเดือนตุลาคม ดาวเสาร์ก็จะเริ่มโคจรถอยหลังนะคะ ดังนั้นบางครั้งความสำเร็จอาจจะมาช้านะคะ กว่าที่คุณตั้งเอาไว้ แต่การที่ดวงดาวนะคะ โคจรถอยหลังก็มีผลดีเหมือนกันนะคะ ดวงดาวจะหนุนส่งให้คุณมีโอกาสได้รับของเก่าๆผลประโยชน์เก่าๆ รวมไปถึงมรดกหรือว่าได้เงินจากการเคลมค่าเสียหายก็ได้ หรือบางครั้งนะคะ คุณไปเอางานเก่าๆกลับมาทำใหม่ธุรกิจเก่าๆกลับมาทำใหม่อีกครั้ง ก็จะกลับมาค้าขายดี หรือบางทีไอเดียเก่าๆเอามาทำใหม่ก็จะมีความราบรื่น มีความสำเร็จ และหากใครนะคะที่คิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศ ดาวเสาร์นี้นะคะก็จะหนุนส่งดวงชะตาให้คุณได้ไปนะคะ ในช่วงปีนี้ไปจนถึงปีหน้า ถัดมานะคะ ดาวอีกดวงที่มีผลต่อดวงชะตาของคุณนะคะ ในครึ่งปีหลังนั่นก็คือ ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนะคะได้ย้ายเข้ามาเป็นราชาโชคนะคะ อยู่ในภพลาภะมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสเดิมนั้นนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย ก็นับว่าเป็นดาวตัวแทนนะคะ ของการงานธุรกิจรวมไปถึงความรัก เมื่อได้ย้ายมาเป็น 11 แก่ลัคนานะคะ แล้วก็โยกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณด้วย ก็ย่อมส่งผลนะคะ ให้เจ้าชะตาจะมีความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน ใครที่กำลังหางานอยู่นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ไปก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้งานที่ดีมีความมั่นคงกว่าเดิม ส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนทำธุรกิจนะคะ ดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความสำเร็จจะค้าขายดี มีกำไร มีผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ หรือมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่นะคะ จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ดังนั้นนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ การงานธุรกิจของคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน หลายคนมีโอกาสจะได้รับในสิ่งที่รอคอยมานาน การงานการเงินก็จะมีความมั่นคงและมีความโชคดีเข้ามา และดาวพฤหัสนะคะ ในตำแหน่งนี้ก็จะนำพาสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น หลายคนจะได้เจอกับความรักที่ดี และหลายคู่ก็มีโอกาสนะคะ จะได้สร้างครอบครัวด้วยกัน และดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่สำคัญนะคะ จะมีผลต่อดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นั่นก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 ดาวพระราหูเดิมนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนสุภานะคะ ที่หมายถึงความสุขความเจริญ กำลังจะย้ายเข้าสู่เรือนการงานของคุณ นั่นก็แปลว่าชาวราศีเมถุน คุณมีเกณฑ์จะได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงการงาน หรืออาจจะเปลี่ยนอาชีพไปเลย หากใครนะคะที่รู้สึกว่าช่วงนี้การงานมันไม่ก้าวหน้าไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อดาวพระราหูนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพกรรมะ คุณก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย หรือใครนะคะที่ทำธุรกิจแล้วมันไม่ดีค้าขายก็ไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่หวัง ก็นับจากเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ชาวราศีเมถุนนะคะ คุณจะได้ค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการที่จะสร้างเงินสร้างทองนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย ใครที่คิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนอาชีพไปทำอะไรใหม่ๆ หลังจากที่ดาวพระราหูนะคะ ได้ย้ายครั้งใหญ่ในรอบนี้ นั่นก็คือในช่วง 3 เดือนสุดท้ายนะคะ ของปี 2566 คุณก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ธุรกิจกิจการงานที่ทำนะคะ ก็จะมีความก้าวหน้าแบบกระโดด หรือว่าใครที่คิดอยากจะเดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศก็มีเกณฑ์จะสมหวัง จะสำเร็จอย่างที่คาดหวังเอาไว้ ดังนั้นนะคะ โดยภาพรวมดวงชะตาในครึ่งปีหลังของปี 2566 ของชาวลัคนาราศีเมถุน ก็ถือว่าจะยังเป็นโอกาสของความสำเร็จนะคะ ที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก คุณจะได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณใช้จังหวะเวลานี้ในการที่จะเข้าไปสร้างโอกาส สร้างรายได้ สร้างเงิน สร้างทองให้กับตัวเองนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังปี 2566 ของชาวราศีเมถุน ฝากติดตามดวงรายเดือนในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามช่องให้ด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ